สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บักปังก็จะมาเฮ็ดต้มยำปลาดุกนาสมุนไพรเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่เด้อพี่น้อง น้ำร้อนๆ เดือดๆ จั่งซี้กะ เอาหัวสิไคร้ลง แล้วกะหอมแดง แล้วกะกระชาย มะขามอ่อน ใบมะขี้หูด กับฮาก หอมป้อม ข่า กระเทียมพี่น้อง เฮ็ดแบบลาวๆ เฮ็ดแบบบ้านๆ สมุนไพรใส่หลายมันจั่งดับกลิ่นคาวเนาะ นี่ก็เอาน้ำปลาลง ใส่แต่น้ำปลาพี่น้อง กินเพื่อสุขภาพ นี่ก็เอาหมากเผ็ดจี่ลงจักหน่อย เผ็ดแห้ง กะว่าต้มหอมกลิ่นสมุนไพรแล้วก็เอาปลาลง ปลาดุกนาพี่น้อง บัดนี้ก็เอาใบมะฮุ่งลง หรือใบแป้งนัว ใบผงชูรสนั่นพี่น้อง ใบบักฮุ่ง มานี่ก็เอาดอกแค หรือใบแค นี่ก็เอาหมากเล่นลงพี่น้อง เป็นต้มปลาสมุนไพรพี่น้อง ผักก็เอาผักอยู่สวนเจ้าของปลูก เพื่อสุขภาพเนาะ ปลอดสาร สุกแล้วก็เอาผักลงก่อนพี่น้องบัดนี้ อันนี้ผักขะแยง อันนี้ก็ผักแพว นี่ผักอ่อมแซบ ผักหอมปี ใส่ผักหลายๆ ผักรวมมิตร เพื่อสิได้กินผักนำเนาะ นี่ก็บักเผ็ดจี่ บักเผ็ดแห้ง ต้มยำปลาดุกนาพี่น้อง ยกมาเป็นหม้อเลย ต้มยำปลาดุกนา สมุนไพร ผักรวมมิตรเนาะ กินง่ายๆ เพื่อดูแลสุขภาพสามีและตัวเองเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องแม่บักปังแหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ